มาดูวิธีการพากย์เสียงหรือว่าบันทึกเสียงแบบง่ายๆด้วยแอป CapCut ค่ะ วิธีนี้สามารถนำไปใช้พากย์เสียงได้ทั้งคลิปสั้นและคลิปยาวเลยค่ะ ก่อนอื่นให้แตะเข้าไปใน CapCut ค่ะ จากนั้นให้แตะเข้าไปตรงโปรเจกต์ใหม่ที่มีรูปเครื่องหมายบวก และแตะเลือกคลิปวิดีโอที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ จากนั้นแตะตรงคำว่าเพิ่ม และก่อนที่เพื่อนๆจะพากย์เสียงหรือว่าบันทึกเสียงลงไป ให้เพื่อนๆเลื่อนเมนูคำสั่งทางด้านล่างมาทางซ้ายมือค่ะ จากนั้นแตะเข้าไปตรงอัตราส่วนภาพ และเลือกขนาดอัตราส่วนภาพได้เลยค่ะ เลือกเสร็จแล้วให้ติ๊กถูก และก่อนที่เพื่อนๆจะพากย์เสียง เพื่อนๆสามารถปรับหรือว่าลดเสียงต้นฉบับเดิมได้เลยค่ะ โดยการที่แตะเข้าไปในคลิปของเรา ให้ขึ้นมาเป็นขอบสีขาวแบบนี้ และเลื่อนเมนูคำสั่งทางด้านล่างค่ะ เลื่อนมาทางซ้ายนะคะ จากนั้นแตะเข้าไปตรงคำว่าระบบเสียง และจะปรากฏแถบระดับเสียงให้เราเห็นค่ะ อยู่ที่หนึ่งร้อย เพื่อนๆสามารถปรับลดขนาดได้ตามความชอบเลยค่ะ จะเหลือระดับเสียงของเราไว้ก็ได้ หรือว่าจะลดลงให้เหลือเป็นศูนย์ก็ได้ค่ะ อยู่ที่ความชอบของเพื่อนๆนะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกได้เลยค่ะ เดี๋ยวในที่นี้ขอเพิ่มไว้นะคะ จากนั้นติ๊กถูกค่ะ เสร็จแล้วกดลูกศรย้อนกลับทางด้านมุมซ้ายมือค่ะ และเลื่อนเมนูคำสั่งทางด้านล่างมาทางขวามือเราค่ะ และให้แตะเข้าไปตรงคำว่าระบบเสียง จากนั้นมองดูเมนูคำสั่งทางด้านล่างมุมขวามือของเราจะมีคำว่าบันทึกที่เป็นรูปไมค์ค่ะ แตะเข้าไปเลย จากนั้นให้เพื่อนๆแตะเข้าไปตรงรูปไมค์เพื่อทำการบันทึกเสียงของเราได้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถแตะหยุดได้นะคะ ในระหว่างที่เราพากย์เสียงค่ะ และเมื่อเพื่อนๆจะเริ่มพากย์เสียงต่อไปให้แตะเข้าไปตรงรูปไมค์อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นติ๊กถูกตรงนี้ได้เลยค่ะ และเมื่อเราพากย์เสียงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถแก้ไขเสียงพากย์ของเราได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าเพื่อนๆเสียงเบาค่ะ อยากจะเพิ่มเสียงที่เราพากย์ลงไป ให้แตะเข้าไปในท่อนเสียงของเราค่ะ แตะให้ขึ้นมาเป็นขอบสีขาวแบบนี้ และแตะเข้าไปตรงคำว่าระดับเสียง จากนั้นปรับระดับเสียงได้ตามความชอบเลยค่ะ จะเพิ่ม ให้อยู่ระดับไหนเลือกได้ตามใจชอบเลย หลังจากที่เราปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ติ๊กถูกค่ะ และก่อนที่เพื่อนๆจะบันทึกคลิปเพื่อนำคลิปมาใช้งาน ให้เพื่อนๆค่ะเลื่อนคลิปของเรามาจนสุดค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆลบลายน้ำหรือว่าลบโลโก้ของแอปออกก่อนค่ะ โดยการที่แตะเข้าไปตรงส่วนท้าย จากนั้นแตะตรงรูปถังขยะได้เลย เสร็จแล้วแตะตรงนี้ได้เลยค่ะ เพื่อเป็นการบันทึกหรือว่าส่งออก และแตะเข้าไปตรงคำว่าบันทึกไปยังอุปกรณ์อีกครั้งหนึ่ง รอสักครู่นะคะ เขากำลังทำการดาวน์โหลดให้เราอยู่ จากนั้นแตะเข้าไปตรงคำว่าเสร็จสิ้นค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดูค่ะ ได้ผลยังไงติดขัดตรงไหนเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ